สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้พามาออนทัวร์ที่ ตำบลโพหักนะครับ ราชบุรีนะฮะ มาถึงก็เขาจะเข้าบ่อกันแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปลุ้นกัน ว่าวันนี้เราจะได้ปลาหรือเปล่านะเราตกบ่อเล็กนะครับ อากาศก็เริ่มเย็นขึ้นแล้วนะครับ จะได้ตัวหรือเปล่าเดี๋ยวไปลุ้นกันครับผม ครับครับครับ ไป
นี่นะคะ เจ้าของทริปเจ้าประจำพี่นิด ขออนุญาต ถ่าย ทุกคน ด้วยนะคะ ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยนะคะ อยู่ในช่วงเตรียมอุปกรณ์กันนะคะ เช้านี้อากาศดีมากเลย นี่คือแสงแรกยามเช้านี้นะคะ
แน่นอนเว้ย ศึกษางานมาเรียบร้อยแล้ว
หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่งยะฮู
แบบสูงไหนยังติดต้นเปยอีกเลย หน้าตาไม่หล่อเกิดมาทรงโจ ดูเหมือนคน
โอ้ ย
ที่มี
แต้มแรกครับ
ภัย
ของเขาได้ไซส์ฝ่ามือของเราได้ลูกเกิด
แต่ใจฉันหล่ออยากให้รู้ไว้ สาวสาวที่เข้ามาไกล
จะลงไปทางที่
อาจโดนปล้นใจ หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้
มาแล้วครับมาแล้ว
ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง
มาแล้ว
หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป
ขอโทษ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 
อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง มือถือแต่เบ็ดหาปูหาปลา ปืนผาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องตีเรื่องต่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน หน้าตาไม่ดี แค่เพียงรูปกาย หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ
อุ้ยสองตัวรวมตัวเหรอ
หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง จอมโจรฟิชชิ่ง หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดรายใคร หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง มือถือแต่เบ็ด
เบาเบาเบา
หาปูหาปลา
เบาด้วย
ปืนผาหน้าไม้ไม่เคยมี เรื่องตีเรื่องต่อยฉันต้องขอที ถึงฉัน หน้าตาไม่ดี แค่เพียงรูปกาย หน้าตาเหมือนโจรแต่อ่อนโยนจริงใจ หากินกันไปไม่เคยคิดร้ายใคร
กินอะไรครับ
หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป
กินกุ้งเหรอ
อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง หาปูหาปลากลางนาเรื่อยไป อยากให้รู้ไว้ ฉันจอมโจรฟิชชิ่ง
คุณผู้ชมตอนนี้ก็เก็บอุปกรณ์กันแล้วนะฮะ ก็ ปลาผมครับ ดูปลาผมครับ <laughs> ขายไปแล้วนะผมขายไปแล้วนะ ขายปลาไปได้ เท่าไหร่นะ150อ่ะ
สาม
300
300อ่ะ <laughs> แล้วก็อันนี้ผลงานของ เหยื่อตกมันครับ ขอเชิญเจ้าของเหยื่อนะครับ <laughs> โชว์ตัวหน่อยโชว์ตัวปลาหน่อย นี่ครับเหยื่อตกมันครับผม พอเหยื่ออยู่ไหนเนี่ย เอาหลังมาหันหลังมา หันหลังมาดู
หันหลังมา
นี่ <laughs> เจ้าของเหยื่อตกมันครับผม <coughs> ก็เป็นผลงานสวยๆกันไปนะครับมีทับทิมนะครับปลานิล
เดี๋ยวขอภาพนิ่งด้วย
ภาพนิ่ง
ภาพนิ่งให้พี่เขาด้วย
ภาพนิ่งนะ
ตรงนี่ก็
ภาพนิ่ง
เหยื่อจอมโจรผมนะครับ เหยื่อเกือบหมดถุงนะ ไปแล้วครับเหยื่อตกมันไปแล้วนะครับไปดูผลงานของน้าๆกันครับ นี่ครับ โอ้มีปลาส้มด้วย
อันนี้เหยื่อใครไม่รู้นะครับ
เหยื่อใครไม่รู้นะ
ไอ้จอมโจรจอมโจรอะไรไม่รู้นะ
<laughs> น้าอะไรครับนี่น้าอะไรครับ
น้าศักดิ์ครับผม
น้าศักดิ์ครับ กับน้าอะไรนะโทษที
น้าศักดิ์
อะไรนะฮะ
น้าเทพครับ
น้าเทพน้าเทพน้าศักดิ์กับน้าเทพนะ เหยื่อจอมโจร
นี่จอมโจรครับจอมโจรครับจอมโจร
นี่ครับ
โอเคครับผม
ก็พอได้หอมปากหอมคอกันครับวันนี้ ครับผมหมวกมือไม่ได้ใส่แล้วตอนนี้ <laughs> ก็ ไว้พบกัน EP หน้านะครับคุณผู้ชมก็ฝากผลงานของพวกเราด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปติดตามกันว่า EP หน้าผมจะพาไปออนทัวร์ที่ไหนนะก็ไว้พบกัน EP หน้าเลยแล้วกันนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมและนานาก็ลาคุณผู้ชมไปแต่เพียงเท่านี้นะครับพบกัน EP หน้าครับผมสวัสดีครับ